อืมซอยออกละ
อืม
มาซอยมานี่ กรรมการฟ้าตัวเป้าเชื่อใครได้ใจเย็น แต่ว่าแบบว่ามาเนี่ยแตะนะ
นี่คือตัวเด็ด
แต่แต่เงินนี่ ตัวเด็ด ว้าวเครื่องหอมหลาย
ไปเอาไปแล้วมันลกมือที่เรา
การอาบน้ำ
มันแล้วแล้วมันเฮินเพลงเฮินเฮิน
เปิดเพลง
มามามา มากินข้าวด้วยกันทุกคน
นั่งลงละ
ข้าวแรง ฮะขอทักทายสบายดีและสวัสดีอีกครั้งหนึ่งทุกคนมาเฮิรนบัดนี้ เฮามาเฮิรนแล้วบัดนี้ก็สบายอีกครั้งหนึ่งเด้อ กะเฮ็ดอยู่ให้กินกับครอบครัวบัดนี้พบหน้าพบตากันผู้ลางคนก็ไปรับจ้างเขากองซีกับแม่เพิ่นก็เดี๋ยวบุรุมาก็พอก็มาตนา เดี๋ยวเฮามาเฮ็ด คู่อยู่คู่กินก่อน อืมซอยออกละ
อืม
มาซอยมานี่ หนังมันก็ได้นะอ่อนอยู่ อืมปลาสีขาวคักแท้ เดี๋ยวซอยแล้วพอจะได้ ซอยใหญ่ก็ได้
ยากในหนังอะไรกันเลย
ยากบ่ ยากไม่เด้อหมูสองซ้อน
ไม่มีเฮา
ได้ยินเสียงไห้แล้วนะอุ๊เด็กกูจะได้
จำ
ไฟมันหุงคัก เครื่องสำบายได้ได้เนื้อยามนี่นะมีเครื่องหอมพอหอก็มีเนาะนะ
ว่าปะนะ
เอาปลูกผักได้กินผักแล้วได้บ่เนี่ย ได้กินผักกินหญ้าแล้ว ตุมดผลแล้วปลูกผักติดถ้าบ่มดผลแล้วบ่ได้ปลูกผักเน่า
เอาเงินไปเฮ้ยใช้แต่บักแนบเนี่ยบักล่า
อืม
มันเป็นคอกเนี่ย
เออมาแลกเอาไป เฮ็ดใหญ่ก็ได้มีดน่ะขีดแด้
นี่ขีดเนี่ย
สมตาอาบน้ำก็ให้เว้นนี่ก็ให้ มาดึกมาค่ำคนเอ
เข้าเราคือคือ้ผู้ยื้อนี่
ย เลิกเอาซีนขาวมาเลย เมื่อละซีนสันนะช่วยมาละ บ่นะมันมีละซีนสันนะบ่แม่น เออนั่นแหละเอาสันนั่นเลยจ้า กินก็ได้
โลกนี่เนาะซีนตัวนี้
มันจะพาบุญ กรรมการฟ้าไปเป้าเชื่อใครได้ใจเย็น บางๆมันจังแซ่บ หลายเติบเด้ตัวนี้เฮ็ดส้มน้ำนี่เครื่องในมันก็มีได้นี่ยังไปต้มนี่ ได้ค้างหม้อได้เชียว เครื่องในมันนี่
ผักหอมลายเนาะ
บ่เวลา
พอดีแซ่บแซ่บเลยผักหอม
หอม เอาหม้อค้างมาเอาละ
นี่บ่
หมูถือไม้ยังขาวสวายอยู่
ก็เอาขึ้นมีลางวะ
ขาเข้า
ดาดก่อน ดาดมันสุกก่อนเงินดิบเดี๋ยวนี้ลาบเลือดได้เงิน ดาดก็มันเขาได้
ก็ดีดอกเงินนี่
ใส่เครื่อง ดาดมันสุกก่อน ขลุ่นดู
โลกนะ
เบิ่งได้ดาดไหนมันนั้น มันเริ่มสุกแต่ขลุ่นนำได้เลยได้ดาด
ดาดเนาะ นี่เป็นเอชู
เอาดาดก่อนมันก็สุกแล้วเอาดาดเลย
เอาสุกคักก็เลย
อืม
เอาสุกคักก็เลย
เอาไป ค้างแล้วก็ล่นน้ำเด้อค้างน้ำไฟไประบบมีเลยนะ
เอาไปจูบ
ต้มเครื่องในมันก็ เฮ็ดน้ำสด เลยแล้ว
เขาฉีดบ้านบอกว่า
อืม
อืมหมดเลยนะ ไหนมัน เลยเป็นแต่ให้เช็ดส้มอยู่บ่หรือไว้กินเนาะ
เอาไว้กินเชี่ยพอสิวะเด้อ
เนาะ
มันได้ไม่ได้
อืมไว้ใส่ตู้ไว้กินลายมือเอา
โอ้ย นี่ละเจียวกินมานา
อืม เจ้าได้จึงเฮ็ดเท่านั้นแหละ <laughs> ว่าจะเฮ็ดส้มบ่เป็นแต่เฮ็ดดอกมันไว้กินใส่ตู้เย็นนี่ไว้กินสองสามคาบนี่
เชื่อมาก
อืม พอแล้ว แล้วเพิ่นแบบว่ามันมามันแตะนะ มันมาก อืม
บ้านจะที่หม้อไปนำ
ปลาตก เขาว่าจะพัดเพชรแซ่บไม่ใช่กับใบกะเพรา เขาไปพัดจะเถอะ บ่เป็น เขาจะพัดเพชรเป็นได้เขานะ เดี๋ยวจะได้พัดเพชรเอา ลองมา
โหโหแล้ว
โหละ
อย่าให้เลยบอก
ยายแล้วก็โหแล้ว
มันไม่ได้อาบทุนมันยามมันอยู่ได้ มันคือได้อาบผู้เดียว
เอาเจอเนี่ย
มันเยอะ
นี่เฮาโคแล้วจังลาบมันมันจะเป็นลาบซุกบ่แม่นลาบดิบนี่นะบ่แม่นอีผัดเผ็ดกะ นี่มันน่าจะก่อนผัดเผ็ดเบิ่งอ้าวปกลงมาดิ โก ก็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  มึงก็ไปคนเดียวก่อนเนี่ย
ไปฮะ
ตัวนี้ว่า เฮ็ดให้มันเย็น
โอ้ตัวเป็นตะแซ่บ
โอ้ มันชุดในลาบซุกนี่นะลาบดิบนี่ กินแต่ไม่ไหม้ดิบ
ที่คนที่หินลงได้นะ
สามเสียวมะนาว
หนังมัน ยำกึดกึดหนังมัน เดี๋ยวตัวนี้เฮาไว้กินหลายมื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตอนแรกมื้ออื่นก็มื้อเช้านี่ก็หมดเนี่ยว่าจะเฮ็ดส้มนั้นมันใช้ตู้ไว้กินทุกคนเดี๋ยวยังมีต้มเครื่องในอีก
เขาโคมาเตือนเขา บ้านเราเว้นไม่ได้
ไม่จำเป็นนะ โอเค
เย็นก็แล้วถึงลาบมันดาดเด้
มีหิน
เย็นก่อน
ตายเครื่องโคนครับ
เครื่องของกินกับมีบ่
นี่นี่
นี่ผักกาด
มีแต่ผักกาดนะเขาเลิศฉันไม่ได้ไปเอาฉันก็กินให้
หมดก่อน เอาเพชรอยู่บ่
ธรรมดานะ
อืม ได้บุญพม่าได้ให้กินซอยมัน
นี่คือตัวเด็ด
แต่แต่เงินเลย ตัวเด็ด ว้าเครื่องหอมหลายเลย ขอเอาหมดเลยเสียดาย บ่มีหนำเลยเนาะได้ใส่หนำจะหน่อยเนาะได้เห็นแคนกว่าเนาะ
เอาน้ำต้มบ่
ฮะ
เวลาจะชอบกระเทียมก็ดู
น้ำต้ม สองพัน
เอาไฟนี่ก็มุด ได้ผ้าเลยมุด
ข้าวคั่ว
ผมก็จะเลยซื้อ
นี่คือข้าวคั่ว ตัวนี้นะใครเด็ดเนาะ ใส่น้ำก็ยังไม่นี้เลยเนาะ
อืม
คักแล้วนี่ก็ กินเงี้ยนี้ยันบุคักฉันตัวนี้ยุ่งเงี้ยนี่เปล่า คือว่าแล้วมันมีเลือดเดี๋ยวใส่ลาบเลือดมาเฮ็ดเมนูตอนแรกนี่กับแบบ เอาแบบคักๆจับๆเลยทุกคน บ่ยังมายังชนะ สี่บ่
เป็นอะไร
ยังหวานเลยเหรอ มันมีพ่อปะก็ เดี๋ยวพอตื่มมันนี่ลูก เดี๋ยวลูกชายเป็นผู้เคารพมัน
เยอะสิ
เดี๋ยวสิมา สบายดีเนาะ ในสัปดาห์ที่ให้นะสบายดีเนาะ
สวัสดี
อืมให้เรื่องเห็ดนี่นะพอบอกกับบ่ฟัง
สบายดีให้
อืม
ที่ให้อยู่
ใหญ่ดึงยังแอบ ไปใส่ซองไปละไปไปใส่ซองก่อน
โอ้ย
ใส่ซองก่อน คือได้ชาวลา
นั่นคือว่า
ปิดเลยยังไม่ใช่เกิดป่ะไข่ดู <laughs> กงสี่ยังไม่ได้นั้นอยู่ยังไม่มาจะอาบน้ำนะ
ชื่ออะไรก็ได้เค็มไหม
มาแล้ว
ยัง
อะไรกงสี่มาแต่รับจ้างเกี่ยวข้าวคนมือจะไปอาบน้ำไหมนะ ยี่ไรน้ำต้มยอดสิเนาะอะไรสิเนาะ
ถ้าเอาน้ำต้มตัวนั้น หอนมั้ง
ครับ เครื่องมันโทรไหม เตะ โอ้ใช่ก็ได้ก็ แบบแข็งๆนะ เดี๋ยวซีมอีรอบสองทุกคน รอบทำอีทเพิ่นว่าจาง
เค็ม
ไม่บอกเข้มไหม
ว่าแล้ว
เฮ้ยครับลูก มันแกะลูก ฮะ
อะไรใหญ่
เข้มเยอะ อืมไปเชิญอันนี้แล้วว่ะ ซีบอ่ะ
ไปเลย หึ ใช่ปะ
สุกเลยลากินได้ ไปเลย สุกตา ลื่นให้ปะ
ค่อยไปที่คือผู้ชาวนี่
อืมลื่นให้เยอะกินชิ้นหมูเนาะ
แน่นั้นหรอบ่ นี่ก็ว่าน้ำไม่อาบ
ตัวนี้ ให้ตูไว้ลาบกินมื้อหน้าหรือว่าโคแกงก็ได้ หนังมันเป็นตะกินหนังมันนะ เป็นตะจะซอยยำเลยนะ
นี่จะเป็นหน่อย
มาเลยนะพ่อ
หมูพอดีน้ำยำหนังพอดีหนังอ่อน
มีจะห้าปะ
บ่
นี่
ขันเกิดเป็นโง่ก้อนกุ้น สักหน่อย
มาคันที่นี่
อืมมาสักหน่อย
น้ำมันหอยน้ำมันหอยมาแล้ว
อย่าใช่นะมันคือนะบ่ทึกกันนะ
เออโอเคนะ
มีชื่อกูยาก
เอาโทษเทนนี่ก่อน
อืม
ไม่ใช่หลายหลาย
ใส่เกม
รสจะดีดีกว่า ปีงให้เราสมตาก็ กำลังบุญ <laughs> เขาเริ่มไปนั้นจะมีห้าเนื้อหนังเนาะ เอาปิ้งวะเนี่ยได้แล้ว
จะพ่อจะเลี้ยวหาผู้โต
อืมเอาใส่ตู้เย็นไว้ใส่ใส่ถ้วยครับตัวนั้นนะ
เราจะให้แก้วชื่อ
อืมใส่ถ้วย
ไม่ปิ้งไม่ปิ้งหาเอามา
เอามาปิ้งหลายอยู่นะได้เอานั่นนะนะ
เอ๊ะ
เออนั่นน่ะสิ บอกเออนั่นน่ะสิ
เออเกาเออกะเลยเอออีล่าล่ะเอออีสองหัวว่า
กับอีลาบ่เฮ้ยอีลา ขันมันให้ใช่บ่ฮ้องอีลานะ เตาะมัดบัดนี้ค้าง ปิ้งเป็นอยู่บ่ มาเด้อ
โอ้ย
พอแล้วแล้วถ้ากินกับข้าว ให้เพื่อมาเงินนี่นะตลอดเลย
ไปมาเลย
พอดีแล้วเขาละงินอยู่สิอยู่พอคลิปพอนะ แล้วก็ ให้โอ้ยสู่พ่อก็บ่ฟังเอาจื่อยะ
เอาชีท่านได้มาอยู่เนาะ
ยังไม่ได้เลี้ยวสินะ
พอบ่ฟังความพอได้ละบ่ก็มิดก็มิดแหละนี่เพื่อจะ
เดี๋ยว เอาปลากระพูจะมาตื้อ
มาไงเจ๊ยังไม่
มีมิดนะให้นะ
คือมีข้าง
บอก
เป็นเพื่อจะไปนะแม่นะ
อืม
อ้าถือดิ
โอ้ยลาเนี่ย
อ่าคุด คุดนะวะ บอกมิดเลย
ข้าเจ้าข้ามันก็ไม่ท่านกินรถก็ได้เฮ้ยเรา
ตอนจำมิดนะ ตอนกินข้าวอิ่มพู
ถึงเช้ากินข้าวอิ่มเพื่อจึงมิดนะขึ้นไว้นะ
เออ เออ
โชว์อะไร ไปไปนั่งเบิ่งหนังนี่ละไปเบิ่งข้าวท่าไปไปเบิ่งกัน มิดเลยว่าเซฟเลยว่า มิสเตอร์เซฟ
เจ็บ
เซฟกระทะเหล็ก
เซฟกระทะเล็กพูน่ะ เออเบิ่งหนังเบิ่งโทรทัศน์ให้ล่าสุดมื้อนี้วันเสาร์มีหนังนะ จะได้กินข้าว เซฟกระทะเหล็ก
เกนะ
สองเจ็ดสี่ คืนนี้เบิ่งมวยโอ้คักเลยมันเลย นอกสองคูเมื่อคืนนี้นะบุญ
หลายคูเถอะ
เข้าจะมีนี่ไปช่วยกินเข้า
นอกสองคู สามแสนห้านะลุมพินี อืม
ไปเอาไปแล้วมันลกมือที่เราฮะ
อ่าถ้าคนข้างในต้มปอดมันแล้วก็ใส่นะ พ่อพี่เรืออยู่นะเมากับนั้นไปไปพูดแล้วไอ้ฟ้า
ต้องเอาหมูเอาไปกลับแล้วไม่เป็นเชื่อแก้ว
ปีงฮารุลาขี่ให้
ไปรุ่นเรียนอยู่สิครับเลยได้กินชมชมไว้แม่ได้กินชมผักนะ
อืมสังคม
อืม
เข้าเยอะนะฮะในช่วงประกาศ
ถึงแล้วหางแก้วอะไรมา
ผมโบไปเยอะ
เด็กโตสุดท้ายเมื่อนั้น ตัวสุดท้ายที่ได้เมื่อนั้นนะ อันนี้อันนี้คือ
แก้ว มาแล้วมาเอาช่วยจานช่วยทงยางด้วยชิ้นนี่นะเอาตู้
ตัวสุดท้าย ตัวนี้คือตัว ตัวซี่โซ่ บักซี่โซ่ ตัวนี้ตัวที่แฮว
ลายท่านได้อาบน้ำเลยนะ
อย่าง
ตัวนี้เราบักซีโซ่โอ้
ถ้าอาบห้องเตอนะเด้อน้ำพอยังเคิงได้ทางดับนะ
ห่าง ซีโซ่แคว
ช่วยแป้งนู่ช่วยกูด้วยดอกฮันนะ มันต้มนะพี่
ตัวนี้ตัวทื่อแฮวอยู่ไฮเซล นี่ก็แควยังชมพูแคว ขนาดยังแดงอยู่
พูดมากินนี่
มันก็คือพูด
เขาซื้อได้ไหนอุ่นเลยนะ
ต้มเจ็บที่สุดนี้ลงแล้วก็
ผู้ไปเกี่ยวข้าวบ่เฮ็ดเมย เดี๋ยวให้ลูกชายก็พอมันเฮ็ด เกี่ยวข้าวรับจ้างในพันผ้าว่าให้ผ้าหมอผ้าบ่ได้อยู่ว่ามันเนี่ย
ไม่ได้โทรหาป่ะจ๊ะ
โธ่แล้วเพิ่นว่าผ้าไปบ้านเขาพุน้ำพอเพิ่นพุกินแบ่ว่า ว่าโธ่เพิ่นว่าคาเว่แล้วบ่ได้ไปดอกว่ะเอ้าแม่เฮาไปรับจ้างตัวแล้วรับจ้างกับแม่เฮาอยู่เพิ่นว่า ทั้งสองไม่รู้ได้ไปรับจ้างตัวมื้อนี้ได้ บ่มีเงินแล้วเฮาว่ามาเลยบ่ใส่มาเลย ตัวนี้เราใส่ตู้ไว้เด้อ อืมเอาเขาเนี่ยเอาน้ำมาเจ้าอีกทุกคนมันแค้นกันนี่นะ เอาน้ำมาเจ้าอีก แค้นกินนี่นะ
พูดเป็นโตได้พยายามล่อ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 เนี่ย
เย็บตัวนึงมียักตัวนึงน่ะได้
เดี๋ยวแม่ยามแล้วบัดนี้ มันจะยามแล้วบัดนี้แหละ
เออได้เลยเลยได้ขันได้ตัวนึงก็ได้
เออ เทวดาผัดปั้นข้าวเส้นมือจะเจอ
หมูนะ หมูงูสิเป็นชีฟ แหนมันก็สำนี่แหลนขึ้นเหนือบ่ได้ค่อยไปยามเลยแฮวค่อยนะจ้าทื่อเลยบ่ อื่นบ่ได้จะไปยามยามแฮวไปเจ้ายามแฮวเชี่ยวเลยอื่น
เอาของน้องคนนะ
อืม
ลาจออ้ออีมีเฮาโทษท่าตุนะ
โจกินไว้เสาป่ะ
พูดไปช่วยละ
บ่ใช่ใช่ของเฮานะกาพ่อแล้วก็จ้องไว้นี่มันเป็นขี้เงินมันบูด
นี่หาตู้
ก็จะกินเล็ก
เออตักแล้วแล้วกินแล้วจึงเอาไปหมดรถ
อืมเลยกินจัง ย่าแม่
เป็นสองผ้าทุกคนพอเท่าไม่เท่าแล้วก็
กินจัง
เราจะได้น้ำชุดได้เดี๋ยวนี้
ครอบครัว
เออน้ำสดก็เอา
มีอันนั้นมีชุดชุดข้าพเจ้าจะได้น้ำมัน
เออพอเท่าพอเท่าก็กินนะฮะมันมันคนหลายนะเจ็ดไปคนผ้าละสี่คน
กินชิ้นก็ตาแล้วบอกว่า
ท่อลงรถบางลาท่อลงรถ
ชิ้นไปแล้วอย่ามาพอเป็นได้มือ ลาว่าเฉยว่ะ
อันนี้ก็ง่าก็ง่าสางอันนี้ก็ง่า งางาไหม
โอ้ยบุญครับเนาะ
เงา งูงู เงิน เด้นี่มันเป็นหูบอยู่ละจอจอก
งอเงิน
งองูนะงูก็ยืนทะเลอยู่นะงูนะ ไปไปอ่านจะพูดไหมเออจอจอก
จบ อันนี้อันนี้นะลูกแล้ว
งอง่าง่าสางอะเด้
ง่าแล้วก็งา
สลาเอา
งาไหม
เบาะพอเบาะบทเหตุเธอเอาห้องปหนึ่ง ไปเลยถือปืนไปเลย แล้วมันก็โหนนะปลานี่นาว เอามามาโบ่งนะ
บาเต้เนี่ย
ก็เกิด
มันอยู่ไหมันมีบ่าเลยโทรเอาตาบ้าน
โถ่แล้ว ว่าแต่หอนลิ เลย หอนเลย อย่าเห็นแห้งเลยน้ำหอนโดนใช่เดียวเลย ใส่ข้างในมันเห็ดน้ำสด
ไปอัน อันนั้นนะกินคือเรื่องกินเป็ดหรือกินไก่
วันเถอะเลย
แสนเศร้า
เออมีเพลงเนาะ
คนแล้วหลายแล้ว ต้มไก่แล้วกะ
เฮ้ยหมอผ้านะไม่ได้มาเลยปะ
ตาผ้านะเกี่ยวข้าวนำแต่คอยได้เกี่ยวข้าวแต่คอยหึนแล้วมันก็หึนหึนแล้วก็ขี่รถจักรปืนเมื่อบ้าน
นั่นนะ เออเมื่อปันข้าว
เออเมื่อปันข้าวเมื่อเมื่อกินแบ่น้ำขาวก้อนวะ
ตอนค่อย เออเพิ่นหูแล้วตอนตอนตอนประมาณเก้าโมงนั่นเบิ่งข้างนอก
สิเลอ
หรือตอนเทง
ตอนเทงแล้วแหละหึนตะเกี่ยวข้าวตอนเทง
เอ้า
บ่ได้จะมานะมันเราเมื่อแล้ว
อืม
ตอนโทรอยู่โทรศัพท์มันเห็นว่ามันรับโทรศัพท์
เออเออมีเห็นได้
โอ้ย
จากที่นี้นะบอกว่าพอได้
ยายเขามืด
อ่ะพ่อพ่อไปเลย
เยอะ
ยายมันมืดแล้วมืด
ลุกจะโทร
จากที่นี้สองถ้วย
บ้านปอดแล้วกันจัก
อืม ลองปอดมาก่อน อืม แบ่งแบ่งถ้วย อืม แบ่งให้สองถ้วย
เจ้าเละเอ็ดโคก็จนแล้วแล้วเนาะ
อืม
อันอันค่อยๆกินข้าวหญ้าและบักลาอันนั้น
มันคือบ่ไปเนาะ
อืม
เอาไก่
ปองสีเอ้ย แล้วอะไร ปองสีกับการอาบน้ำ
มันแล้วแล้วมันเฮินเพลงเฮินเฮิน
เปิดเพลง
มามามา โจมะเอาตัวปิ้งอะไรบ่มาซอยเฮ้ยลาบ่
โอ้คอยหากับพริกกิน
มันกินต้มไม่เป็น
ท่าน กินต้ม
เออเออแล้วจะให้มันกินมื้อก็ได้จะปิ้งไว้
อันน่ะหากระพบน้ำยาอย่าต้องมัน
อย่าตองมันอย่าตองมัน
ลูกหากระพบน้ำยา
ป้าป้าโจมะโจมะ
ไป
ดึกเลย
มาเขาค่อยได้มีดอย่าพาไปได้บ้างละ
เออใส่ผักหอมใส่น้ำสดอีกก็เนาะมันจะคัก
และ
เอ็ดโคอยู่ชิเลอ
เพลงเขาแล้ว เพลงก็จะพูดเลยนะ
เป็นมาเลยเบ็ดนามาช่วยลูกเห็นแต่ว่าเมื่อเขาอยู่มาอยู่ทิ้งก็กินเลย
เจ้ากินนี่ป่ะ เจ้ากินป่ะ
อืมกินเที่ยวก็กิน
เด้อมาเด้อกองเอ้ย มากินข้าวด้วยกันทุกคน
นั่งลงละ
ข้าวแรง
เห็นหาลูกมาเห็นลูกมาลูก
กินข้าวแรง
เขาจะทำมีดก็นี่ละ
ลาบหมูป่า
ตัดมาตะวัน ก็ก็มีถุงแล้วแต่ว่ามีกินเนื้ออยู่
โก่งเดี๋ยวรับเออลูกละเออเลยไป เออเลยไม่กินข้าวไหม
แย่นะ
ไม่ลุกก็แกล้ง
ไม่พูดไปเก่งเท่าแล้ว โอ้ยพอดีแล้วบ่งมันพูด
ต้มไปเลย
อืม น้ำมันร้อนจังเลย
ว่ามัน ไป ต้นมันจะนะเทพไปอย่างร้อร้ออยู่พอถือฮะแน่ พอมันยามแน่ น้ำพี่ได้น้ำเย็นปะ
น้ำกินอืมน้ำเย็นละ
อ่ะบ่แม่นเชฟเชฟนี่นะคนไทยคนต่างประเทศบ่ มาแข่งขันเนี่ยนะ
เออสิ นั่นสิ
ขับบ่ได้ข้าวบ่พร้อมเดียวนี่
ยังแอนภาษา
มาไหมมา
ห่อผักห่อผัก
มันยังไม่
อืม
ไม่ย่าและไม่ก็เจ้าเอาไปใส่นะ
กินกับข้าวโคก็แซ่บไปเรื่องนึงเลย
อาจารย์บ้านผมเจ้าเคยมี เราจะเคยไปโรงเรียนมั้ง
เอาก็มาเลยนี่เอ้า
สวัสดี
อืมของเขา เพิ่นไปเกี่ยวข้าวสักของปีนี้
ต้องไหม โอ้ไม่เหลือแล้วต้องมันดับ
อันตุกะ
อ๋อได้แค่นี้
ดีมือคนนั้นแซ่บอะไร
เจ้าเห็น
เยอะนะ
ปืน สองลูกจะเห็นฮะ
ไฟมัน
ครับเพิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเหี่ยวเราซื้อ
เดี๋ยวเราเอาไปถึงตะบงฮะ
บ่บ่แม่น
นี่เด่นรู้ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
ผมได้
กินได้ผักมาละ มีวิตามินได้กินผักนะ
มันเผ็ดค่ะ
บ่ บ่เผ็ดนะผักกาดหน่อย
เจ๊เจ๊เอาจัง
แค่
เออเรา ไม่ได้กินเยอะ
เดี๋ยวพูดมาช่วยมันเกี่ยวข้าวป้าถ้ามีไฟใครไม่จะไฟไม่คูอ่ะ
ไม่ไปนะ
ไปพูดมาช่วยไปเกี่ยวข้าวอีป้าน ของอีใจได้จะไม่มีใจอีกนะ
ไม่ไก่
ไก่ ย่างน้
เออหวานเอาพูดจริงเนาะ
ำย่างน้ำบ่ไหม
อื่นได้จ้ะ
ไอ้โซ่เมื่อแล้วป่ะ
ต้องเฮ็ดเลย ถ้าญาติไปโห
มาเอาซีนหมูใช่ป่ะ
มาแล้วก็คือควายเขาเชื่อหงเจ้านั้นเจ้านี้เลย ว่าขู่คือจะเป็นอื่นนั่นแหละนะ
เชียงชงยังไปรับจ้างกุ้มแรงบุมันนี่นะ
จ้างเกี่ยวข้าวนะ
อืม
บ่เก้าสิบทำ ผู้เจ้าคำขมา เหมือนแนวเลย
อันจดนี่ค่ะ
แค่นี้ค่ะ
มีคือมีเชื่อเล็กน้อย
ครับ
กินข้าวกินน้ำก็อิ่มเรียบร้อยทุกคน ก็จะ แซ่บไม่ได้กินแต่หึงละ ดึกละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวแรงกินข้าวแรงดึกทุกคนแปดโมงแปดโมงจะได้กินข้าวแรงดึก กะ คลิป หมูป่ามากินกับครอบครัวนี่ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ ก็อึดคลิปได้ก็เฮ็ดหลายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่ง <laughs> มันยังบ่ทันไปนะหากแล้วเข้าทุกคน อ่ะขอบคุณขอบเจอทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามพรานแก้ว ขอบใจหลายๆเด้อ อ่ะสบายดีแล้วสวัสดี